สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับมาพบมาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้ในวันที่ สิบห้า กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้นะครับมาพบกันช่วงดึกๆในจักหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่าอ่าเพิ่งจะได้ตัวเลขมาพี่น้องเนาะนะครับก็ไปตามมาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ในเด้อพี่น้องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนหมู่นะครับพี่น้องครับตัวเลขที่เสียนำมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งในมื้อนี้นะครับเป็นของเซียนในตำนานนะครับพี่น้อง นะครับคุณพ่อเพิ่นนะครับติดภารกิจในหลายอย่างนะพี่น้องเนาะช่วงหน้าให้หน้าหน้านะครับดอลลาร์กับไปเฮ็ดงานนะครับเลยบ่ค่อยได้พ้อกันนะครับพ้อกันกับพ้อกันแป๊บนึงคราวเดียวนะครับคุณพ่อเพิ่นก็ได้เว้าให้ฟังว่าตัวเลขยังบ่ทันได้นะครับแต่มื้อนี้นะครับก็คือได้มาแล้วนะครับพี่น้อง ไปหาคุณพ่อเพิ่นตอนแลงๆนี่ล่ะนะครับก็เพิ่งได้มายังบ่มีเวลาว่างช่วงมื้อนึงหันก็มาว่างช่วงค่ำๆดึกๆในจังน้อยแถวบ้านก็ดึกเติบแล้วพี่น้องนะครับสองทุ่มสามทุ่มก็ถือว่าดึกนะครับครับก็เลยได้เอาตัวเลขนำคุณพ่อเพิ่นมาแล้วนะครับพี่น้องบ่ได้บันทึกคลิปบ่ได้บันทึกเสียงเนาะพี่น้องเนาะนะครับจังไดก็เอาแต่ตัวเลขไปก็แล้วกันนะครับรอบนี้ งวดที่ผ่านมานะครับคุณพ่อเพิ่นก็วงกลมให้ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะพี่น้องเนาะเอ้ยบ่แม่นห้าเจ็ดกับหนึ่งสี่นะครับพี่น้องนะครับตัวเลขของเพิ่นเข้านะครับพี่น้องของเซียนในตำนานนะครับเดี๋ยวงวดนี้นะครับเพิ่นก็ให้มาบ่คือหมู่อีกแล้วนะครับพี่น้องเดี๋ยวจังได้ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งก็แล้วกันตัวเลขของเซียนในตำนานเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งไปนำกันเลยเพราะว่าดอลลาร์ได้จดมาแล้วนะครับพี่น้อง ได้จดใส่กระดาษมาไว้แล้วนะครับคุณพ่อเพิ่นได้เขียนใส่กระดาษอ่าปากกาให้นะครับมันตัวน้อยก็เลยจดตัวใหญ่ให้เลยพี่น้องนะครับผมนี่ครับเข้ามาเบิ่งไปนำกันเลย นี่ครับพี่น้องเป็นตัวเลขของเซียนในตำนานนะครับงวดนี้เพิ่นเว้าในลักษณะว่า เก้าหกนี่มันซิ่งเข้ามาว่าซั่นครับมันซิ่งเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะนะครับแล้วก็ศูนย์สามกับศูนย์สองนี่ก็ เป็น สูตรคำนวณที่มันคำนวณได้ทุกๆรอบทุกๆครั้งนะครับ เพิ่นบอกจังสั่นนะครับพี่น้องบ่ค่อยได้คุยกันหลายนะครับเลยบ่ได้อัดคลิปเสียง นะครับก็เลยขอแต่ตัวเลขนำคุณพ่อเพิ่นมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับลองเอาไปพิจารณาเบิ่งก็แล้วกันนะครับมักบ่มักก็จังว่ากันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ตัวเลขของเซียนในตำนาน นะครับ เพิ่นให้มาทั้งหมดนะครับดอลลาร์ตามเพิ่นมานี่ก็เป็นงวดที่สี่งวดนี้นะครับ งวดแรกนะครับเพิ่นก็ให้ เข้านะครับพี่น้องงวดสองนะครับเพิ่นก็ให้ ศูนย์เจ็ดมันไปออกศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์นี่แหละพี่น้องนะครับงวดล่าสุดงวดเมื่อกี้นี่นะครับก็คือคุณพ่อเพิ่นให้ห้าเจ็ดกับหนึ่งสี่นะพี่น้องเนาะครับเป็นตัวเด่นก็ปรากฏว่ามันนะครับมันออกเจ็ดห้านะครับพี่น้องออกตัวกลับนะครับ งวดนี้นะครับเพิ่นก็เลยให้มาซ้ำนี่แหละพี่น้องตัวเลขบ่คือผู้ใดเลยนะครับวันนี้นะครับยังบ่ทันได้เห็นสำนักใดนะครับมีศูนย์สามนะครับกับศูนย์สองเก้าหกนี่เพิ่นว่ามันมาในลักษณะเบียดเข้ามาว่าซั่นนะครับ คันมันหลุดจากนี้มันก็สิมาเข้านี่ละนะครับเพิ่นว่าจังซี่นะครับพี่น้องตัวเลขของคุณพ่อเพิ่นก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะครับของเซียนในตำนานเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่าลองเอาไปพิจารณาเบิ่งก็แล้วกันนะครับผมเอาไปเป็นแนวทางนะครับเอาไปเบิ่งประกอบกับเจ้าอื่นๆนะครับผม มักบ่มักก็จะว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นนะครับเพิ่น คำนวณได้เพิ่นว่าได้โดนแล้วล่ะได้หลายมือแล้ว แต่ว่าเพิ่นสิเอาไว้ก็คือเพื่อความฝันนะครับพี่น้อง เพิ่นสิเก็บไว้ถ้าฝันดีหรือว่าฝันจังใดมันมาเข้าตรงกันกับสูตรคำนวณนะครับเพิ่นก็สิบอกเลยนะครับบอกว่าตัวนี้ล่ะเน้นตัวนี้ล่ะนะครับแต่คราวนี้นะครับเพิ่นเก็บไว้ นะครับละสองสามมื้อแล้วนะครับแต่ว่ายังบ่ฝันนะครับพี่น้องงวดนี้ งวดนี้คุณบอกเพิ่นว่าบ่มีเลขฝันมีแต่เลขคำนวณเนาะพี่น้องเนาะนะครับอันนี้แหละก็คือ ของเซียนในตำนานนะครับพี่น้องอ่ะนะครับมักบ่มักก็จังว่ากันอีกที่นึงนะครับผมเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับพี่น้องตัวเลขที่เฮานำมานะครับเอาไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้แหละเนาะพี่น้องนะครับมันมาพอกันช่วงดึกแล้วนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม มองได้มีหอยดีหอยเด็ดหอยเด่นนะครับก็ติดตามมาพี่น้องท่านผู้ชมแบบนี้ล่ะนะครับผมแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ